และนี่คือเรื่องจิตวิทยาอันดับหนึ่งต้นๆเลยทีเดียวที่เขาใช้หลอกจิตผู้หญิงกันก็คือการทำในสิ่งซึ่งยังไม่จบ ให้ไม่มีสิทธิ์ทำให้มันจบผู้ชายที่เขาเล่นเป็นเขาจะหายไปเลย โดยที่คุณจะรู้สึกว่าเรื่องมันยังไม่จบมันยังเคลียร์ไม่ได้มันยังไม่มีประโยคสุดท้าย แล้วคุณจะรู้สึกคาใจมากๆมันเป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่า Zeigarnik effect การที่คุณรู้สึกว่ายังอ่านหนังสือไม่จบหรือดูหนังอะหนังกำลังมันเพลินเลยเป็นกำลังขาแบบขาขึ้นเลยแล้วก็อยู่ก็โดนตัดช็อกเข้าไปคนดูรู้สึกโอ้โหต่อค่ะต่อต่อค่ะนี่ปวดค่ะต่อค่ะต่อผู้กำกับหนังเล่นเป็นมากเลยตัดบทคุณสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้คือ มันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะต้องอยากอยากสานต่อแต่ยิ่งคุณทำไปเรื่อยๆยิ่งพยายามโทรแล้วเขาไม่รับส่งข้อความไปแล้วเขาบล็อกอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้คุณแย่ลง ทำให้คุณรู้สึกไร้คุณค่าทำให้คุณขาดความมั่นใจตัวเองเบรกเนี่ยเป็นเบรกหลังจากที่ คุณจบความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยคุณจะจะไม่กล้ารักใครอีกสักพักใหญ่เลยเพราะคุณไม่มั่นใจแล้วว่าจริงๆแล้วคุณค่าคุณอยู่ที่ไหนกัน